ได้ทรงผมใหม่แล้วนะคะ สีใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็สวยงามแล้วค่ะ <laughs> ไงคะ สวยไหมคะ มากินด้วยกันค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งใช้มือนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้มาดามติ้งมีทุเรียนอีกแล้วนะคะ มากินทุเรียนกับมาดามติ้งนะคะ คุณผู้ชม หลังจากที่ว่าทุเรียนมันขาดตลาดไปนานค่ะ คุณผู้ชม ขาดตลาดไปนานเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีทุเรียนนำเข้ามาแคนาดาแล้ว ดูนะคะ ดูมาดามติ้งจะแกะแล้วนะคะ คุณผู้ชม มีดก็พร้อมแล้วค่ะ ขาดแต่จานมาดามติ้งไปเอาจานก่อนนะคะ คุณผู้ชม รอแป๊บนึงนะคะ มาดามติ้งได้พันหมอนทองมานะคะ คุณผู้ชม เป็นพันหมอนทองค่ะ โอเคนะคะ คุณผู้ชม มาดามติ้งก็เริ่มปอกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือพันหมอนทองเหมือนกันค่ะ ราคา 63 ดอล 19 เซนต์นะคะ ตัวนี้เป็นพันหมอนทอง เป็นแพ็คมาแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นลูกมาค่ะ ก็พันหมอนทองเหมือนกันค่ะ พันหมอนทอง เขาติดน้ำหนักมา 12 กิโลนะคะ คุณผู้ชม 12 กิโลค่ะ หมอนทอง 12 กิโล ราคาก็ตกมาดามติ้งซื้อ 78 ดอล 44 เซนต์ค่ะ โอเคค่ะ เริ่มปอกเลยค่ะ มาดามติ้งจะเริ่มตรงนี้ก่อน เอาร่องนี้ก่อน ผลจะเป็นยังไงมาดามติ้งยังไม่รู้นะคะ ไปเฉือนถูกเนื้อหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะคะ ค่อยๆค่ะ ทำเร็วไม่ได้ค่ะ กลัวหนามทุเรียน หนามทุเรียนแหลมและคมมากเลย มีรถวิ่งไปวิ่งมานะคะ คุณผู้ชม บ้านมาดามติ้งอยู่ติดกับถนนค่ะ ตรงนี้ก่อนนะคะ ลองเปิดตรงนี้ก่อน ได้กินไหมคะคุณผู้ชม สงสัยไม่รอดค่ะ งานนี้ไม่รอดจริงๆ เดี๋ยวมาดามติ้งเอาออกก่อนนะคะ มือล้างแล้วนะคะ คุณผู้ชม ถ้าไม่ใช้มือก็คงยากค่ะ ได้แล้วค่ะหนึ่ง ตัวนี้สุกมากเลยค่ะ คราวก่อนไม่ได้สุกขนาดนี้นะคะ ค่ะ มันเก็บไม่ได้ ไม่ได้ใช้ถุงมือแล้วค่ะ จับยาก ชิ้นหนึ่ง ขาดตลาดไปนานนะคะ เพิ่งมาใหม่ค่ะ ไม่เห็นหลายเดือน 2 เดือนได้แล้วไม่เห็น มาดามติ้งอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชม มันเหนียวมากค่ะ เอาแบบนี้ง่ายๆก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม ไม่รอดแน่ค่ะ เที่ยวนี้มาดามติ้งแกะยากเลย หนึ่งคู่ ชิมดูค่ะ หวานดี ชิมดูก่อนนะคะคุณผู้ชม แกะยังไม่ แม่บ้านติ้งแกะไม่ได้ละ ผิดพลาดแล้ววันนี้ วันนี้ผิดพลาด แกะแบบนี้นะคะ กลัวมันเละค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามันไม่ใช่ทุเรียนสดนะคะ เป็นทุเรียนแช่แข็งมาค่ะคุณผู้ชม แคนาดาเมืองที่มาดามติ้งอยู่คือแคลการีนะคะ ไม่มีลูกสดๆมาขายค่ะ มันจะเละนะคะคุณผู้ชม รู้สึกว่าลูกนี้จะสุกมากไป มาดามติ้งต้องรีบแกะ เดี๋ยวต้องรีบแกะแล้วค่ะ กลัวแมลงวันมาค่ะคุณผู้ชม ของเหม็นก็ต้องคู่กับแมลงวันใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีแมลงวันค่ะ แต่มาดามติ้งต้องรีบแกะค่ะ กลัวมันมาถ้าได้กลิ่นแล้วมันจะมา ที่แคนาดาก็มีแมลงวันนะคะคุณผู้ชม หน้าร้อนจะมีแมลงวันค่ะ ยุงก็มีเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ดูสิคะคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วค่ะ ผลงานมาดามติ้ง หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม มันสุกนะคะ มันสุกมากค่ะ เลยดูนิ่มๆหน่อยนะคะ มาดามติ้งซื้อแบบแช่แข็งมานะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่ลูกสดนะคะ เป็นลูกแช่แข็ง เป็นแช่แข็งมาจากประเทศไทยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกนี้เอาไว้กินรอบหน้านะคะ ยังไม่แกะ แกะลูกนี้ก่อนค่ะคุณผู้ชม เรียบร้อยค่ะ กินด้วยกันนะคะคุณผู้ชม เป็นไงคะคุณผู้ชม ที่ประเทศไทยเราหรือว่า ทางลาวทางยุโรปทางอเมริกา ทุกคนสบายดีนะคะ วันนี้มาดามติ้ง ได้ทุเรียนมาอีกค่ะ ไป ตัดผมมาค่ะวันนี้ ได้ทรงผมใหม่แล้วนะคะ สีใหม่ค่ะ ทำสีผมใหม่ ตอนนี้ ร้านเสริมสวยก็เปิดได้แล้วนะคะ มาดามติ้งก็ได้ไปทำสีผมใหม่แล้วค่ะ หลังจากที่ครึ่งดำครึ่งแดงครึ่งขาวมา ปีกว่าๆนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ สวยงามแล้วค่ะ <laughs> ไงคะ สวยไหมคะ มากินด้วยกันค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งใช้มือนะคะ เดี๋ยวกินให้ดู กินล่อตาล่อใจคุณผู้ชม เพื่อนๆทางฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรปนะคะฝั่งอเมริกา มาค่ะ มากินทุเรียนกับมาดามติ้งค่ะ ใช้มือเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ มาดามติ้งไม่มีพิธีรีตองอะไรนะคะกินเลยค่ะ หวานดี ลมเย็นสบายเลยค่ะคุณผู้ชม ดูดอกไม้มาดามติ้งสิคะ เลมอนแกสค่ะ สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม ออกดอกเต็มเลย หวานมากเลยค่ะคุณผู้ชม ดูดนิ้วเลย <laughs> อร่อยดี เอาถุงมาใส่เมล็ด ไปแล้ว หมดไปแล้วหนึ่งชิ้นค่ะ หมดไปแล้วหนึ่งชิ้นค่ะคุณผู้ชม ชิ้นที่สองตามมา หรือมาดามติ้งสามารถกินได้หมดนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าก็กลัวคอเลสเตอรอลนะคะ ต้องกินน้อยๆหน่อย อร่อยมาก มาดามติ้งเหมือนฝรั่งไหมคะ ผมสีบลอนด์ เขาเรียก blonde honey นะคะ หรือ blonde peach สี peach blonde honey ค่ะ เขาเรียกง่ายๆว่า blonde honey ไปทำกับเพื่อนของลูกสาวค่ะ เพื่อนลูกสาวตั้งแต่สมัยเรียน high school ด้วยกันมา เป็นเพื่อนรักกัน มา 13-14 ปีแล้ว ตั้งแต่เรียน high school เลย เขาจบ high school เขาก็ไปเรียนเสริมสวยค่ะ มาดามติ้งไปทำกับเขามา ราคาก็ไม่แพงคุณผู้ชม เขาเอาราคาเพื่อน ราคาแม่ของเพื่อนค่ะ 140 ดอลค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ลมพัดก็ จะดูไม่สวยนะคะ เพราะลมข้างนอกลมค่ะ วันนี้อากาศดี อากาศเย็นสบายค่ะคุณผู้ชม แค่ 23 องศาค่ะวันนี้ เย็นสบายมากเลยค่ะ ต่อนะคะคุณผู้ชม นับหรือยัง นับหรือยังคะว่ามาดามติ้งกินไปกี่เม็ดละ นี่เม็ดที่ 3 นะคะ คุยไปกินไปนี่หมดแน่ๆนะคะ คุยไปกินไปหมดแน่ๆนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นของชอบมาดามติ้งมากๆเลยค่ะ มาดามติ้งชอบทุเรียน ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อไหร่ก็ ไปส่องดูในตู้แช่ ไม่เห็นเลย ขาดตลาดค่ะ ก็จะเห็นมา เลยรีบซื้อมาตุนไว้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ซื้อมาตุนไว้อีก เพราะว่าไปเมื่อวานนี้ เพราะว่าไปก็เห็นไม่เยอะเหมือนกันนะคะ ตอนที่มาดามติ้งไปซื้อ ที่ร้านก็ไม่เยอะนะคะ จะหมดแล้ว <laughs> จะดูเลอะหน่อยนะคะ มาดามติ้งกินจะดูเลอะเทอะหน่อยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามันเละค่ะ แล้วก็ใช้มือด้วย มาดามติ้งขี้เกียจเข้าไปเอาช้อนค่ะ กินกับมืออร่อยที่สุด มันได้อีก feel หนึ่งใช่ไหมคะคุณผู้ชม เป็นอารมณ์อีกอย่างหนึ่งเหมือนเรากินข้าวเหนียวต้องกินด้วยมือใช่ไหมคะ กินทุเรียนก็ต้องกินด้วยมือ อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม มากินกับมาดามติ้งนะคะ เม็ดที่3หมดไป เห็นไหมคะ มาดามติ้งกินเก่งใช่ไหมคะ กินเก่งมากๆเลยค่ะ เม็ดที่3แล้ว เอาอีกเม็ดหนึ่ง เช็ดมือก่อน เม็ดสุดท้าย มาดามติ้งจะกินเม็ดสุดท้ายค่ะ กินมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวคอเลสเตอรอลกลัวเหมือนกัน เอาเม็ดเล็ก เอาเม็ดเล็กๆ ไม่ต้องเอาเม็ดใหญ่ เม็ดสุดท้าย เม็ดสุดท้ายจริงๆนะคะ กินอยู่บรรยากาศนอกบ้านคุณผู้ชม กินบรรยากาศนอกบ้านนะคะคุณผู้ชม ลมเย็นสบายเลยค่ะ มาดามติ้งกลัวจะมีแมลงวันบินมาตอม แต่ไม่มีค่ะคุณผู้ชม รอดไป เม็ดสุดท้ายหมดแล้วนะคะคุณผู้ชม มาดามติ้งกินเร็วมาก อร่อย โอเคค่ะ มาดามติ้งต้องพอแค่นี้แล้วค่ะ ถึงกินไปก็หมดแน่ๆค่ะ เพราะว่าเป็นของชอบของมาดามติ้งนะคะ ก็ต้องยับยั้งชั่งใจตัวเองนะคะ คงพอแค่นี้ค่ะ กินทั้งหมด 4 เม็ดเท่ากับ 2 พูนะคะ กินไป 4 เม็ดเท่ากับ 2 พู เม็ดใหญ่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่เล็กๆนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตาม ถ้าชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมาดามติ้งจะได้ทำคลิปต่อไปอีกนะคะ ถ้าไม่มีใครชมมาดามติ้งก็ไม่รู้จะทำเพื่อใคร ทำทำไมใช่ไหมคะ ทำแล้วก็ต้องการให้มีคนมาชมมาติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะคุณผู้ชม วันนี้พอแค่นี้นะคะ มาดามติ้งขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย